เดี๋ยวไปเอาน้ำดื่มก่อน โอเค เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะ แบต 68 อ่ะ โอเค เครื่องนี้พอ ชาร์จไว้เครื่องนั้นพอ โอ้ย มาละ น้ำมะพร้าว <laughs> น้ำมะพร้าว โยเกิร์ต แล้วก็อะไรเนี่ย แอคทีฟ ยาคูลท์ นมเปรี้ยว เอ้ย ช่วงรอคนดู เราก็กินโยเกิร์ตไปก่อน รอ รอ อืม อ่ะ สวัสดีการสวัสดีจ้า แพนกล้องหน่อย นี่เห็นไหม นี่ จืด ยังไม่มืดเลยอ่ะ จืด เดี๋ยวมา ไลฟ์ <laughs> นี่ดูท้องฟ้าอย่างนี้นี่อยู่เลยนะ เห็นไหม <laughs> อันนู้นตรงนู้น สถานีโทรทัศน์ นี่แหละไฟกระพริบกระพริบอะตรงนู้นน่ะ <laughs> ตรงนี้ก็เป็นคาสิโน โรงหนัง โรงละคร music hall แล้วก็มีสระว่ายน้ำ นี่ครบวงจร นี่ ฝุ่นมาจากไหน โอเค คุณจำนงสวัสดีจ้า โอเคเดี๋ยวใส่ปัจจัยคุณจำนง เออ โอ้ยเมื่อวาน ช่วงมึน <laughs> เราออกเกือบหมดเลย เอ๊ะบ้านโอ้บ้านเราก็ ตีหนึ่งแล้วเนาะ ใช่ไหม บวก5 ชั่วโมง 4 ทุ่ม 22 นาฬิกา 22บวกอีก2ก็เที่ยงคืนเที่ยงคืนอุ้ยตีสองแล้วนี่ ตีสามแล้วนะบ้านเราอะ เนาะ ใช่ไหม ถ้าบวก5 ชั่วโมงอะ บวก5 ชั่วโมง4 ทุ่ม สี่ บวกอีก5 ชั่วโมงหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ 5 ทุ่ม เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามใช่ ตีสามปื๊ดเขาก็นอนแล้วเนาะ <laughs> มันขึ้นอะไรตอนนี้ไม่เป็นไรหรอก ช่วงเราเพิ่งจะ ตื่น <laughs> เพิ่งจะ4 ทุ่ม ที่เยอรมันเพิ่งจะ4 ทุ่มเนาะ <laughs> เมืองไทยตื่นไปจะไปทำงานกันแล้วมั้ง ใช่ไหมตีสามเนาะใช่ มันพอหน้าร้อนอาจจะบวก5 ชั่วโมง แต่ถ้าที่นี่หน้าหนาวอ่ะ จะบวก6 ชั่วโมง เวลามันจะต่างกัน หน้าร้อนแค่5 ชั่วโมง ต่างกับเมืองไทย แต่พอหน้าหนาวมันจะเพิ่มอีก1 ชั่วโมงเป็น6 ชั่วโมง อืม ตอนนี้ก็มานั่ง รับอากาศ กำลัง เย็นสบายพอดี วันนี้วัดความดันมาแล้วนะ ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> ไม่เป็นความดันต่ำความดันสูงไม่เป็น ปกติ เพียงแต่มันเครียดไง เครียดแล้วพักผ่อนไม่พอ วัดความดันมาแล้ว 133 80 84เอ้ย81 81แล้วก็ 102หัวใจนะ ความเต้นของหัวใจ 102 ความดัน 133 ต่อ 81 เป็นปกติ ไม่มีอะไร แต่ถ้าสูงกว่านั้นก็คือเลเวล 1 <laughs> เดี๋ยวให้ดูจดไว้อยู่ เดี๋ยว เอาไฟมาตรงนี้หน่อยสิ แหม เดี๋ยวให้ดูนะคะ <laughs> ฮุกโนมานเห็นไหม งบประมาณถ้าอังกฤษก็ เอ๊ะไม่มีภาษาไทยเหรอ อ๋อนี่ภาษาอังกฤษมี High Normal ก็จะมีขึ้นบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่บ่อยไง ก็ยังโอเค แต่ถ้า normal ก็คือปกติ อันนี้มันจะขึ้นมาเป็น High Normal High Normal ก็คือมีขึ้นบ้างแหละ เดี๋ยวนะ เอ๊ะมัดกล้องลงไงนะเอาตรงนี้ นี่ เห็นไหม เนี่ย มันจะอยู่ตรงที่ เอ้ย เออ เนี่ย มันอยู่ตรง High Normal น่ะ แต่ถ้าขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลอะตรงนั้นน่ะ ตรงเนี้ยมันจะสูง ของเรามันจะอยู่ตรง High Normal ไง130ถึง139 85ถึง80 89เพราะของเรามัน80 81 133 81แล้วก็ แรงเต้นหัวใจ แรงเต้นหัวใจก็102โอเค เฮ้ย ใช่ไหม102ใช่ พุนช์แรงเต้นหัวใจ102วัดรอบ กลางวันน่ะ เดี๋ยวรอบเย็นต้องวัดใหม่ เออเดี๋ยวไปเอามาวัดดีกว่าแต่สักพักนึง เพราะว่าตอนรอบ กลางวัน มันได้133ต่อ113 84 112 แต่พอช่วงตกเย็นๆมาหน่อย ลองวัดดูอีกทีหนึ่ง มันก็จะต่ำลงมา 133 เหมือนเท่าเดิม จาก 84 มันก็จะลงมันเหลือ 81 จากความเต้นหัวใจก็จะเหลือ 102 จาก 112 โอ้ Reggae Music by Art Control Control เลยอ่าฮะเฮ้ยของเราก็ต้องคอยไปให้หมอเช็คนะ <laughs> เออแต่ถ้ามันลงมาอยู่ที่ระดับ normal โอเค มันก็ normal นะ 133 81เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่าง 133 อยู่ข้างบนตรงนู้น 81 มันจะอยู่ตรงนู้นตรงปกติ คือ self control ได้ control ได้เอง อืม กินโยเกิร์ต อ๋อ18 นาทีแล้วเหรอ ใช่ใช่ เดี๋ยวรอบเย็นวัดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จลงแล้วก็วัดอีกทีหนึ่ง เพราะช่วง กลางวัน กับช่วงเย็นมันจะไม่เหมือนกันนะ เพราะที่มันปวดเมื่อยเนี่ยมันยังตึงอยู่ มันยังตึงที่น่องเราแค่นั้นแหละ ตรง เขาเรียกอะไร เออต้นขาด้านหลังอะ แต่ก็ดีขึ้นเมื่อวานที่สั่ง ไอ้ตัว เครื่องนวดตัวเนี้ยดีมากเลยแหละ มันจะเป็นโฟมแบบว่าโฟมแข็งๆอะ เขาจะทำเป็นเหมือน เขาเรียกกันเหมือนคล้ายๆ เออ ประมาณต้นกล้วยอะนั่นแหละทำทรงเหมือนต้นกล้วยแล้วก็มันจะยาวประมาณศอกหนึ่งอะ แล้วเรามา เอาวางเท้าเอาวางตรงข้อเท้าแล้วก็น่อง นวดต้นคอก็ได้นะโอ้ยมันไอ้นี่มากเลยนะ เส้นเรามันยืดลงไปตั้งเยอะอะ นี่มันเป็นโฟมอย่างเงี้ยดีมากเลยนะ นี่คุณ นี่ เนี่ยมันจะเป็นโฟมแข็งๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นโฟมนะแข็ง แล้วมันก็จะมีเห็นไหม มันจะมีเป็นรูตรงกลางเนี่ย มันแข็งนะ ดีมากเลยแหละโอ้โห นวด เวลาเส้นเราตึงๆอ่ะที่น่องหรือไม่ก็ต้นขา ต้นขาแขนก็ได้ต้นคอก็ได้นะนวดได้หมดเลย เอาวางแล้วเราก็กลิ้ง เอาเท้าเราแหละ กลิ้งไปกลิ้งมาเลยเหมือนเขาเรียกอะไรนะเล่น ในไอเนี่ย บ้านเราตอนเด็กๆอ่ะ เหมือนกลิ้งครกอ่ะ เอาเท้าเราวางข้างบน อยู่กับพื้นอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องใช้หมอนวดเลยนะ พอนั่งไปแล้ว นั่งบนเก้าอี้แล้วก็เอาวางไปเลยนะ วางตรงไอ้นี่แหละ ตรงข้อพับเรา ข้อพับแล้วเราก็ นั่งไอ้นี่ เนี่ย แล้วก็พลิกขาเราไปพลิกซ้ายพลิกขวาอย่างนี้แหละ เส้นมันยืดออกเลยนะ ดีกว่าไปหาหมอนวดด้วยซ้ำไป อืม โอ้ย เนี่ย กล้ามเนื้อมันจับกันเป็นก้อนเลยนะ เพราะไม่ค่อยได้นวดไง ช่วงหลังๆมาเราเอ๊ะ ทำไมเรานั่ง บางทีนอนอยู่นะมันจะเริ่มรู้สึก เหมือนเป็นตะคริวอ่ะ เออเหมือนตอนเราเล่นฟุตบอลเนี่ยนะ โอ้ย <laughs> เนี่ยอันเนี้ยนวดต้นคอดีดี เนี่ย เรา เอามือจับสองข้างแล้วเราก็ กลิ้ง กลิ้งไอเนี่ย กลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ย ซ้ายขวาหรือกลิ้งลงกลิ้งขึ้นลงก็ได้หรือไม่เราก็ไอ้นี่แหละเนี่ย วางแล้วก็ ซ้ายขวาซ้ายขวานี่เนี่ยโอ้ย เส้นมันจะดังกึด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 เลยนะ หรือไม่งั้นก็ว่าพอเรานั่งกับเก้าอี้อ่ะ พอนั่งเก้าอี้ปุ๊บแล้วก็อันนี้แหละ ไอ้ก้อนโฟมแข็งๆนี่แหละ วางใส่ตรงต้นคอแล้วเราก็ เอนหลังใส่ปุ๊บ ก็ไอ้นี่เลยนะ <laughs> พลิกซ้ายพลิกขวาต้นคอเลย โอ้ยมันมีแรงจะตาย โอ้ย <laughs> อืม <laughs> เรอละเลอละ <laughs> พอโดนพอโดนพอโดนจุดปุ๊บมันจะเลอเลยนะ <laughs> มันตึงไงแต่ตอนนี้เอวอ่ะโอเคดีขึ้นเลยแหละวันเนี้ย โอ้ยเมื่อ วันก่อนๆโอ้โหย มันตึงไปหมดเลยนะบั้นเอวอ่ะ มันตึงไปถึงขาถึง ไหล่ข้างบนเลยนะ วันนี้เฮ้ยโอเค เรานั่งแล้วเราแบบ นั่งสบายแล้วมันไม่ปวดแล้วไง อืม เมื่อวานก่อนก็ไอ้นี่นะ แช่แช่อ่างน้ำร้อน <laughs> นอนแช่อ่างครึ่งชั่วโมง แต่มันช่วยได้เยอะเลยนะแช่น้ำร้อนอะ เส้นมันไม่ยึดไง เออ <laughs> นั่ง นั่งนวดไปนะ เนี่ย เจ็บอีกนะใช่ไหมมึง <laughs> อย่าอยู่ดีเลย <laughs> นะ <laughs> เจ็บเลยนัก <laughs> ต้องนวดแรงๆ <laughs> โอเคอีก2 นาทีเดี๋ยวจะลง จะเข้าไปนวด <laughs> เสียงดังไม่ได้แล้ว 4 ทุ่มครึ่งอะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเข้าไปนวดก่อน โอเคนะคุณจำนง เดี๋ยวพบกันใหม่ เดี๋ยวนวดเสร็จแล้วขึ้นไลฟ์ <laughs> รอบเที่ยง รอบเที่ยงคืนที่นี่ สวัสดีจ้า